กับที่หลายคนเห็นอยู่นี้ก็เป็นตัว Anker Charger นะครับ ก็มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ใครใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลองเข้าเช็คที่แอป Anker นะครับมีเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.9.0.04 นะครับ ก็ไปครับ 1.9.0.4 นะครับ เวอร์ชันเดิมของเรา 1.6.1.0 นะครับมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ กดอัปเดตได้เลยนะครับ วิธีการเช็คอัปเดตคือเข้าที่แอป Anker นะครับ จากนั้นเลือกตัว Setting นะครับ ด้านบนขวาจะเป็นรูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็เวอร์ชันเก่าที่เราใช้กดอัปเดตได้เลยนะครับ นะครับก็รออัปเดตจนเสร็จสิ้นนะครับ ให้เปิดตัว Anker Prime Charger Desktop ตัวนั้นไว้นะครับ ก็รอจนกว่าอัปเดตเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เราใช้ iPhone นะครับในการเชื่อมต่อ Android ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่อัปเดตเวอร์ชันอาจแตกต่างกันนะครับ ก็รอจนกว่าอัปเดตเสร็จสิ้นนะครับ กำลังอัปเดตนะครับ ระหว่างที่กำลังอัปเดตห้ามปิดเครื่องนะครับ ครับตอนนี้ตัวเครื่องก็จะขึ้น updating นะครับ upgrading อย่าปิดเครื่องนะครับเมื่อรอจนกว่าเสร็จสิ้นนะครับ